เรื่องสาวเลือกคู่ ท่ามกลางหมู่บ้านที่โอบล้อมด้วยขุนเขาและทุ่งดอกไม้ป่า ริน หญิงสาวที่มีดวงตากลมเป็นประกายราวกับหยดน้ำค้างบนใบหญ้ายามเช้า เธอมักจะมานั่งอยู่ที่ชานเรือนไม้ของเธอ ความงามของรินไม่ใช่เพียงแค่รูปโฉม แต่กิริยาที่ดูสงบนิ่งเยือกเย็นนั้นกลับยิ่งดึงดูดให้ชายหนุ่มทั่วสารทิศยอมดั้นด้นมาหา เย็นวันหนึ่งแสงแดดสีทองอ่อนๆฉาบไปทั่วลานบ้านกลิ่นหอมของดอกมะลิลอยอบอวล ชายหนุ่มร่างกำยำนามว่าเก่งเดินเข้ามาหยุดตรงหน้าเธอด้วยท่าทางประหม่า ในมือของเขามีเครื่องประดับเงินแท้ที่ตั้งใจนำมามั่นหมาย ริน เจ้าก็รู้ว่าข้าพยายามพิสูจน์ตัวเองมานานเพียงใด เก่งเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ข้ามีที่ดินมีบ้านมีความพร้อมที่จะดูแลเจ้าไปตลอดชีวิตแต่งงานกับข้าเถิดนะ รินละสายตาจากงานเย็บปักในมือเธอคลี่ยิ้มบางๆที่ดูไปไม่ถึงดวงตา ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยแต่ก้องกังวาน ท่านกล่าวว่ารักข้าแล้วความรักของท่านนั้นลึกซึ้งเพียงใดหรือ เก่งรีบตอบทันควัน ลึกซึ้งกว่ามหาสมุทรข้ายอมบุกน้ำลุยไฟเพื่อเจ้าได้ทุกเมื่อ รินได้ฟังแล้วก็วางเข็มลงแล้วลุกขึ้นยืนช้าๆชายกระโปรงผ้าฝ้ายสีขาวสะอาดของเธอพลิ้วไหวตามแรงลม เธอก้าวเข้าไปใกล้แล้วกระซิบด้วยประโยคที่ทำให้บรรยากาศรอบข้างพลันหนาวเยือกเย็นขึ้นมาทันที ถ้าเช่นนั้น หากวันใดที่ลมหายใจของข้าสิ้นสุดลงท่านจะยินดีละทิ้งโลกใบนี้แล้วติดตามข้าไปยังปรโลกในทันทีได้หรือไม่ ข้าจะมอบหัวใจและร่างกายนี้ให้แก่ชายคนเดียวที่กล้าสาบานว่าจะยอมตายตกไปตามกันเมื่อข้าจากไปเท่านั้น คำพูดนั้นทำให้ความเงียบเข้าปกคลุมลานบ้านทันทีเสียงนกร้องที่เคยรื่นรมกลับฟังดูโหยหวนขึ้นมาเสียดื้อๆเก่งอ้าปากค้างแววตาที่เคยเปี่ยมไปด้วยความหวังเริ่มสั่นไหว เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว ริน เจ้าพูดเล่นใช่ไหม ชีวิตคนเรานั้นมีค่าการมีชีวิตอยู่เพื่อระลึกถึงเจ้าไม่อาจทดแทนได้หรือ รินได้ยินแล้วก็หัวเราะเบาๆในลำคอเป็นเสียงหัวเราะที่ไพเราะทว่าบาดลึก ความรักที่เหลือทิ้งไว้เพียงความคิดถึงสำหรับข้ามันช่างเบาบางนักหากท่านยังหวงแหนลมหายใจมากกว่าคำสัญญาที่จะอยู่เคียงคู่กันทุกภพทุกชาติท่านก็คงไม่ใช่คนที่ข้ารอคอย เก่งได้ฟังแล้วก็ได้แต่ก้มหน้าเดินคอตกจากไปพร้อมกับเครื่องประดับเงินในมือ เช่นเดียวกันนั้นชายหนุ่มคนอื่นๆก่อนหน้านี้ที่สุดท้ายแล้วความรักของพวกเขาก็พ่ายแพ้ต่อความกลัวตาย รินกลับนั่งลงที่เดิมมองดูพระอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้าพลางรำพึงกับตัวเองเบาๆใครกันนะที่จะรักข้ามากกว่ารักชีวิตของตนเอง วันเวลาผ่านไป ความงามที่เคยเป็นที่โจษจันกลับร่วงโรยดั่งใบไม้ต้องพิษ รินล้มป่วยลงด้วยโรคประหลาดที่หมอทั้งเมืองก็มิอาจรักษาได้ ร่างกายที่เคยเปล่งปลั่งเริ่มซูบผอม แววตาที่เคยท้าทายโลกกลับหม่นแสงลง จนกระทั่งในคืนที่จันทร์มืดมิด ลมหายใจสุดท้ายของเธอก็หลุดลอยไป ณ ลานพิธีเผาศพกลางหมู่บ้าน บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นธูปควันเทียนและเสียงสะอื้นไห้ ร่างของรินถูกวางอยู่บนกองฟืนไม้จันทร์ที่ซ้อนกันสูงตระหง่าน บรรดาชายหนุ่มที่เคยมาขายขนมจีบ ต่างยืนถือดอกไม้จันทร์ด้วยใบหน้าเศร้าสร้อย บ้างก็ปาดน้ำตา บ้างก็พรรณนาถึงความเสียดายในตัวเธอ โธ่แม่ริน เจ้าไม่น่าจากไปเร็วเช่นนี้เลย ชายคนหนึ่งพึมพำ ข้ายังจำรอยยิ้มของเจ้าได้อยู่เลย เมื่อเปลวไฟถูกจุดขึ้น แสงสีส้มแดงลุกโพลนขึ้นสู่ท้องฟ้า อากาศรอบข้าง เริ่มบิดเบี้ยวด้วยไอความร้อน เสียงไม้ลั่นเปรี้ย ดังแทรกผ่านเสียงสวดส่งวิญญาณ ในขณะที่ทุกคนกำลังถอยห่างจากความร้อนระอุนั่นเอง สิงห์ ชายหนุ่มผู้เงียบขรึมที่เคยถูกรินปฏิเสธอย่างเย็นชาที่สุด กลับก้าวเท้าออกไปข้างหน้า ดวงตาของเขาจ้องมองไปยังร่างที่กำลังถูกไฟลาม ด้วยสายตาที่ว่างเปล่าทว่าหนักแน่น สิงห์ จะทำอะไรน่ะ ถอยออกมา มันร้อน เพื่อนข้างตัวตะโกนเรียกด้วยความตกใจ สิงห์ไม่ฟังเสียงทัดทาน เขากระซิบเบาๆกับสายลม เจ้าบอกว่าจะยอมเป็นภรรยาแก่ชายที่กล้าตายตามเจ้าไปใช่ไหมริน บัดนี้ข้ามาทวงคำสัญญานั้นแล้ว สิ้นคำพรรณนา สิงห์ก็รวบรวมลมหายใจสุดท้าย ก่อนจะโจนทะยานร่างเข้าสู่ใจกลางกองไฟที่กำลังลุกโชติช่วงที่สุด เสียงเปลวไฟปะทะกับร่างของเขาดังสนั่น ฝุ่นควันและประกายไฟพวยพุ่งขึ้นสู่เบื้องบน เพียงชั่ววินาทีเดียว ร่างของชายหนุ่มก็จมหายไปในกองเพลิงที่แดงฉาน ท่ามกลางเสียงกรีดร้องด้วยความสยองขวัญของผู้คนที่อยู่รอบข้าง แต่ที่น่าอัศจรรย์ใจก็คือ ไม่มีเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดจากสิงห์แม้แต่คำเดียว ร่างของเขาหายวับไป ราวกับถูกกองไฟนั้นกลืนกินไปสู่อีกภพภูมิหนึ่ง เหลือไว้เพียงเปลวเพลิงที่เต้นระบำอย่างบ้าคลั่ง และคำถามที่ทิ้งไว้ในใจของทุกคนว่า บัดนี้ทั้งสองได้ไปครองคู่กันในโลกหลังความตายตามคำสัญญาจริงหรือไม่ เมื่อเปลวเพลิงที่เคยโชติช่วงเริ่มมอดดับลง เหลือเพียงกลุ่มควันสีเทาจางๆ และกองขี้เถ้าที่ยังกรุ่นความร้อน ชาวบ้านต่างแยกย้ายกันกลับไปด้วยความหวาดหวั่น จากเหตุการณ์ที่สิงห์กระโดดเข้ากองไฟ ทิ้งให้ที่ตรงนั้นเงียบเหงาและเยือกเย็นในยามใกล้รุ่ง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าที่เร่งรีบก็ดังฝ่าความเงียบเข้ามา นนท์ชายหนุ่มนักเดินทางผู้เพิ่งทราบข่าวร้ายในต่างเมืองวิ่งถลาเข้ามาจนทรุดเข่าลงหน้ากองเถ้าถ่าน ใบหน้าของเขาเปื้อนไปด้วยเหงื่อและคราบน้ำตา ไม่ ไม่จริงริน เจ้าจะทิ้งข้าไปแบบนี้ไม่ได้ นนท์สะอื้นจนตัวโยน มือของเขาสั่นเทาขณะเอื้อมไปสัมผัสเศษฟืนที่ยังหลงเหลือไอความร้อนเขาไม่กลัวความร้อนที่ยังแฝงอยู่ในเถ้าถ่านนั้น นนท์ใช้มือเปล่าๆคุ้ยหาเศษเสี้ยวที่เหลืออยู่ของหญิงสาวเขารวบรวมเศษกระดูกสีขาวบริสุทธิ์ที่ผ่านการชำระล้างด้วยไฟอย่างประณีตเขาบรรจงวางลงบนผ้าแพรผืนงามที่เขาตั้งใจซื้อมาฝากเธอเป็นของขวัญ หากโลกนี้พรากเจ้าไปจากข้า ข้าก็จะพลิกแผ่นดินเพื่อจะพาเจ้ากลับมา เขาห่อเศษกระดูกนั้นอย่างทนุถนอมราวกับว่ามันคือสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตก่อนจะใช้ชายผ้าผูกปมแน่นหนาแล้วคล้องมันไว้ที่คอ ให้ห่อกระดูกนั้นวางอยู่ตรงตำแหน่งหัวใจพอดีเพื่อให้ทุกจังหวะการเต้นของเลือดในกายเขาได้ส่งผ่านความอบอุ่นไปถึงเธอ การเดินทางที่ไม่มีในแผนที่จึงได้เริ่มต้นขึ้น นนท์เริ่มออกเดินทางเตร็ดเตร่ไปตามป่าลึกและยอดเขาสูงท่ามกลางแดดจ้าและฝนกระหน่ำเสื้อผ้าของเขาเริ่มหลุดลุ่ยผิวพรรณกร้านโลกแต่ดวงตาของเขากลับมีประกายแห่งความหวังอย่างน่าประหลาดทุกครั้งที่เหนื่อยล้าเขาจะกุมห่อผ้าที่คอแล้วกระซิบแผ่วเบา ริน อดทนรอข้านะ ข้าได้ยินมาว่าที่ยอดเขานั้นมีฤาษีผู้พิเศษ เขาอยู่ในป่าอาถรรพ์ทางทิศตะวันตก เขาคือฤาษีที่สามารถชุบชีวิตคนตายได้ข้าจะพาเจ้าไปที่นั่นเจ้ารอข้าก่อนนะ เขาเดินผ่านหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านเล่าถามไถ่ทุกคนที่พบเจอเกี่ยวกับเวทมนต์และปาฏิหาริย์แม้ผู้คนจะมองว่าเขาเป็นชายวิกลจริตที่แบกความตายไว้บนคอแต่นนท์ก็ไม่สนใจเพราะสำหรับเขาแล้วตราบใดที่เขายังไม่หยุดเดินความตายของรินก็เป็นเพียงแค่การหลับไหลที่รอวันตื่นขึ้นมาเท่านั้น ท่ามกลางหุบเขาที่ปกคลุมด้วยไอหมอกหนาทึบจนมองไม่เห็นแสงตะวันนนท์เดินมาถึงหน้าถ้ำลึกอันเป็นที่พำนักของฤาษีผู้บำเพ็ญตบะแก่กล้า กลิ่นกำยานอ่อนๆลอยละล่องออกมาจากภายใน ชายหนุ่มทรุดตัวลงคุกเข่ามือประคองห่อผ้าที่คล้องคอไว้อย่างทนุถนอมพร้อมเล่าเรื่องราวความรักและความทุกข์ระทมที่แบกรับมาตลอดทาง พระฤาษีลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาของท่านดูลึกล้ำราวกับล่วงรู้ความลับของจักรวาล ท่านถอนหายใจพลางเอ่ยขึ้นเบาๆ ความรักของเจ้านั้นหนักอึ้งดังขุนเขา แต่ชีวิตนั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครจะเรียกคืนได้ง่ายๆ อย่างไรก็ตาม ในเมื่อใจเจ้าแน่วแน่เพียงนี้ ข้าจะช่วยเปิดทางให้ ฤาษีให้นนท์วางห่อกระดูกลงบนแท่นหินกลางถ้ำ ท่านเริ่มบริกรรมคาถา เสียงสวดทุ้มต่ำ ดังก้องกังวานไปทั่วผนังถ้ำ จนดูเหมือนก้อนหินทุกก้อนกำลังสั่นไหว และก็ทันใดนั้น ก็พลันเกิดแสงสว่างจ้าสีนวลตาพุ่งออกมาจากห่อผ้าแพรผืนนั้น เถ้ากระดูกเริ่มหมุนวนและก่อตัวขึ้นใหม่ ท่ามกลางมวลสารที่รวมตัวกันเป็นรูปร่างมนุษย์ นนท์จ้องมองด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง หัวใจของเขาเต้นรัว จนแทบจะกระดอนออกมาจากอก เมื่อแสงจางลง กลิ่นหอมกรุ่นของดอกไม้ป่าที่รินชอบใช้ ก็กระจายไปทั่วบริเวณ ริน นนท์อุทานชื่อหญิงสาวสุดเสียง รินยืนอยู่ตรงนั้น ผิวพรรณของเธอกลับมาเปล่งปลั่งยิ่งกว่าเดิม ดวงตาสดใสราวกับไม่เคยผ่านความตายมาก่อน เธอมองมาที่นนท์ด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน แต่นนท์กลับต้องชะงักฝีเท้าที่จะโผล่เข้าหา เพราะข้างกายของรินไม่ได้มีเพียงเธอคนเดียว ที่นั่นมีชายหนุ่มรูปงามอีกคนหนึ่งยืนอยู่ข้างเธอ มือของเขากุมมือรินไว้แน่น ชายคนนั้นคือสิงห์ ชายหนุ่มที่ยอมกระโดดเข้ากองไฟตายตามเธอไปนั่นเอง สิงห์ในร่างใหม่นี้ดูสง่างามและเปี่ยมไปด้วยรัศมีแห่งความสุข ทั้งสองยืนเคียงคู่กันราวกับกิ่งทองใบหยกที่แยกจากกันไม่ได้ นนท์ยืนตัวแข็งทื่อ ความสับสนแล่นริ้วเข้ามาในใจ นี่มัน มันหมายความว่าอย่างไรกัน ท่านฤาษี ฤาษีมองดูภาพตรงหน้าด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความเมตตาและสัจธรรม ก่อนจะเอ่ยคลายความสงสัย เจ้าผู้เก็บรักษาเถ้ากระดูก เจ้ามีความเพียรและความรักที่ยั่งยืน แต่ชายผู้นี้เขาคือผู้ที่ทำตามคำสัญญาสุดท้ายของนางด้วยชีวิตในกองเพลิง วิญญาณของพวกเขาจึงผูกพันกันตั้งแต่ในเปลวไฟนั่นแล้ว บรรยากาศภายในถ้ำเงียบสงัดลง จนได้ยินเสียงหยดน้ำที่ตกลงกระทบพื้นหิน แสงสว่างจากการชุบชีวิตเริ่มจางลง ทิ้งไว้เพียงความจริงที่แสนเจ็บปวด รินหันไปสบตากับชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างกายเธอ แววตาของเธอเต็มไปด้วยความเทิดทูนและผูกพันอย่างที่ใครไม่อาจแทรกกลางได้ เมื่อพระฤาษีเอ่ยถามด้วยเสียงที่ก้องกังวาน เจ้าจะเลือกชายหนุ่มคนใดเป็นสามีของเจ้า รินไม่ได้ลังเลเลยแม้แต่น้อย เธอกุมมือชายที่มาจากกองเพลิงไว้แน่นแล้วเอ่ยว่า คำสัตย์ที่ข้าได้ให้ไว้ก่อนสิ้นลมนั้นศักดิ์สิทธิ์นัก ข้าได้สาบานว่าจะมอบกายและใจให้แก่ชายที่กล้าเผชิญความตายไปพร้อมกับข้า ชายผู้นี้ได้พิสูจน์แล้วว่า รักของเขายิ่งใหญ่กว่าลมหายใจของตนเอง ข้าจึงขอเลือกเขาเป็นคู่ครองทุกภพชาติไป นนท์ได้ยินดังนั้นก็ถึงกับเข่าทรุดลงกับพื้นถ้ำ ห่อผ้าแพรที่เคยบรรจุกระดูกซึ่งเขาหวงแหนเท่าชีวิต บัดนี้หลุดออกจากมือ ตกลงบนกองขี้เถ้าที่ไร้ค่า ความหวังที่หล่อเลี้ยงเขามาตลอดการเดินทางได้พังทลายลงในชั่วพริบตา เขามองดูรินที่เดินเคียงคู่กับชายอีกคนออกไปจากถ้ำ โดยที่เธอไม่มีแม้แต่จะเหลียวหลังกลับมามอง หรือส่งยิ้มให้เขาในฐานะผู้มีพระคุณเลยสักนิด ตัวข้านี้ช่างน่าเวทนาเหลือเกิน นนท์รำพึงออกมาด้วยเสียงอันสั่นเครือ ข้าบุกป่าฝ่าดง ประคองเถ้ากระดูกของนางไว้แนบอก ร้องขอปาฏิหาริย์จนนางฟื้นคืนมา แต่สุดท้ายนางกลับไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความรักมอบให้ข้าเลยหรือ พระฤาษีเดินเข้ามาใกล้ชายหนุ่มที่กำลังแตกสลาย ท่านวางมือลงบนไหล่ของเขาอย่างแผ่วเบา ไออุ่นจากมือของท่านช่วยประโลมใจที่บอบช้ำให้สงบลง ลูกเอ๋ย จงฟังข้า ฤาษีกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา ความรักในโลกนี้มีเหตุปัจจัยมากมายนัก บางครั้งเราก็เป็นผู้ปลูกต้นไม้ แต่คนอื่นกลับเป็นผู้ได้กินผล บางครั้งเราเป็นผู้เปิดประตู แต่คนอื่นกลับเป็นผู้ได้เดินเข้าไป เจ้าอย่าได้เสียใจไปเลย ความดีที่เจ้าทำมานั้นยิ่งใหญ่นัก ความรักหากไม่ถูกที่ถูกเวลา หรือไม่ได้ผูกพันกันมาด้วยวาสนา ก็ไม่อาจสมหวังได้ พูดจบ ท่านก็เงยหน้าขึ้นมองหมู่เมฆที่เริ่มเคลื่อนตัวเปิดทางให้แสงจันทร์ส่องสว่างเข้ามาในถ้ำ เจ้าเป็นคนจิตใจดีงาม ความเพียรของเจ้าพิสูจน์แล้วว่าเจ้าเป็นผู้ให้ที่ประเสริฐ จงปล่อยวางความทุกข์นี้เสีย แล้วเดินไปข้างหน้าด้วยใจที่บริสุทธิ์ เมื่อถึงเวลา คนที่มีดวงตาเห็นความดีของเจ้า และมีวาสนาผูกพันคู่ควรกับเจ้า จะปรากฏตัวขึ้นเอง โดยที่เจ้าไม่ต้องไปร้องขอจากปาฏิหาริย์ใดๆ นนท์ก้มกราบแทบเท้าฤาษี แม้น้ำตายังคงไหลอาบแก้ม แต่ในหัวใจที่เคยหนักอึ้งด้วยความยึดติด เริ่มรู้สึกถึงความเบาสบายอย่างประหลาด เขาหยิบห่อผ้าเปล่าขึ้นมาสะพายไว้ แล้วเดินออกจากถ้ำไปสู่แสงอรุณวันใหม่ ทิ้งตำนานสาวเลือกคู่ไปเบื้องหลัง เพื่อเริ่มต้นชีวิตที่เป็นของเขาจริงๆเสียที ชายหนุ่มเดินทอดน่องไปตามชายป่า จิตใจที่เคยหนักอึ้งก็เริ่มคลายลงบ้างตามคำสอนของฤาษี แต่ความอาวรณ์นั้นยังคงหลงเหลือเป็นรอยแผลจางๆ ทันใดนั้น สายตาของเขาเหลือบไปเห็นประกายเกล็ดเงิน สะท้อนแดดที่ขอบตลิ่ง ปลาตะเพียนเงินตัวหนึ่งกำลังดิ้นรนอย่างสิ้นหวัง บนผืนดินที่ร้อนระอุ เนื้อตัวของมันแห้งผาก ขาดน้ำจนใกล้สิ้นใจ เขาไม่ลังเลใจแม้แต่น้อย รีบใช้มือประคองมันขึ้นมาด้วยความทนุถนอม แล้วก้าวลงไปในน้ำที่เย็นช่ำ เจ้าปลาเอ๋ย เจ้าต้องรอดนะ หวังว่าจะไม่สายเกินไป เขาปล่อยปลาลงแล้วก็นั่งรออยู่ที่ริมฝั่งคอยประคองมันไว้ในน้ำจนกระทั่งครีบของมันเริ่มขยับและหางเริ่มโบกสะบัดแรงขึ้นจนในที่สุดมันก็ว่ายวนรอบมือเขารอบหนึ่งราวกับจะขอบคุณก่อนจะดิ่งลึกลงสู่กระแสน้ำ นนท์มองตามพลางยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน อ๋อที่แท้ความสุขเป็นเช่นนี้เองเขาคิดในใจ ปลาก็เหมือนรินการที่ข้าได้เห็นนางกลับมามีชีวิตมีลมหายใจและมีความสุข แม้สุขนั้นจะไม่ได้อยู่ข้างกายข้าแต่มันก็ดีกว่าการได้ครอบครองร่างที่ไร้วิญญาณเป็นไหนๆนี่แหละนะความสุขของผู้ให้ เมื่อละวางความยึดติดได้ใจของเขาก็อิ่มเอมด้วยความเมตตาเขาเดินกลับบ้านด้วยฝีเท้าที่เบาสบายกว่าครั้งใดๆ ทว่าปาฏิหาริย์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ปลาตัวนั้นไม่ได้เป็นเพียงปลาสามัญแต่มันคือปลาที่มีจิตวิญญาณและแรงอธิษฐานอันแรงกล้า มันว่ายทวนน้ำไปยังหน้าอาสมของพระฤาษีแล้วสื่อสารทางจิตออกมาด้วยเสียงสั่นเครือแต่หนักแน่น ท่านฤาษีเจ้าคะก่อนที่ข้าจะสิ้นใจชายหนุ่มผู้นั้นได้มอบชีวิตใหม่ให้กับข้าข้าเคยตั้งสัตย์ไว้ว่าใครที่ช่วยชีวิตข้าข้าจะขอสละชีวิตเพื่อดูแลเขาไปตลอดกาล ท่านพอจะเมตตาช่วยให้ข้าได้ทดแทนบุญคุณเขาได้หรือไม่ พระฤาษียิ้มแย้มอย่างเมตตาท่านตรวจดูด้วยญาณทิพย์แล้วพบว่าวาสนาทั้งคู่ถึงพร้อม บุญคุณของชายหนุ่มบวกกับสัจจะของปลาสาวกลายเป็นเส้นใยแห่งบุพเพสันนิวาสเส้นใหม่ ท่านยกไม้เท้าขึ้นแล้วเป่ามนต์พรมน้ำมนต์ลงบนร่างของปลาตะเพียนเงินพลันเกิดแสงนวลตาหมุนวนเปลี่ยนร่างจากมัจฉาให้กลายเป็นหญิงสาวแสนสวยที่งามพิลาสไม่แพ้ใคร ผิวพรรณนวลเนียนราวกับไข่มุกและมีดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดี ณบ้านของชายหนุ่มขณะที่เขากำลังนั่งพักผ่อนอยู่หน้าบ้าน พระฤาษีก็ได้พานางมาส่งถึงที่นนท์มองหญิงสาวตรงหน้าด้วยความตะลึงงันนางได้ทรุดกายลงกราบแทบเท้าเขาแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่อ่อนหวานยิ่งกว่าเสียงนกร้องในยามเช้า ท่านคือผู้ที่ให้ชีวิตใหม่แก่ข้าข้าคือปลาตัวนั้นตัวที่ท่านได้ช่วยไว้ ข้าขอสมัครเป็นคู่ชีวิตคอยดูแลและมอบความสุขให้ท่านไปจนตราบลมหายใจสุดท้ายของข้า พระฤาษียิ้มมุมปากอย่างผู้รู้เท่าทันโลกท่านเห็นความรักที่บริสุทธิ์ผลิบานขึ้นในหัวใจของชายหนุ่มอีกครั้งเป็นรักที่ไม่ต้องร้องขอไม่ต้องมีเงื่อนไขเรื่องความตายแต่เป็นรักที่เกิดจากการให้และกตัญญูต่อกัน ท่านอวยพรให้ทั้งคู่ครองรักกันอย่างร่มเย็น นนท์ประคองนางขึ้นมาด้วยความซาบซึ้งใจ บัดนี้เขารู้แล้วว่าเมื่อเรากล้าที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ โลกก็จะเหวี่ยงสิ่งที่ใช่และคู่ควรมาให้เราในเวลาที่เหมาะสมเสมอ ชายหนุ่มและหญิงสาวจึงครองรักกันอย่างมีความสุขสืบมา